สวัสดีครับ ผม Yok Bensin นะครับ วันนี้จะมาให้ชมเครื่องรางอันดับหนึ่งของสุพรรณนะครับ ของเทพเจ้าแห่งดอนไร่นะครับ ได้แก่สิงห์ของหลวงพ่อมุ่ยแห่งวัดดอนไร่นะครับผม อันนี้เป็นสิงห์เบอร์หนึ่งของสุพรรณเลยนะครับ เป็นเนื้องาแกะนะครับ แกะจากงาช้างนะครับผม อันนี้เป็นศิลป์สองขวัญนะครับ ปากสามแฉกนะครับผม อันนี้เป็นสิงห์สาริกานะครับ ตัวนี้สวยแบบสุดๆเลยนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมทองมานะครับ แกะจากกรอบทองมานะครับผม นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบพลาสติกตอนอยู่ในกรอบทองนะครับ แบบแชมป์มากๆเลยนะครับผม ดูง่ายชัดเจนนะครับผม ผิวจะเหมือนนมข้นนะครับผม วิธีดูสิงห์นะครับผม อันนี้แท้แบบเบสิกเลยนะครับนี่ครับสองขวัญ แล้วก็ปากสามแฉกนะครับ สร้างราวปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ ทันหลวงพ่อมุ่ยนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นสิงห์กระโดดบาทนะครับ ที่ว่ากันว่าตอนตำนานตอนปลุกเสกสิงห์กระโดดออกจากบาทเลยนะครับผมตอนที่ท่านปลุกเสกไว้แล้วไว้ในบาทนะครับผม เป็นที่ร่ำลือกันมากๆเลยนะครับ ถ้าพูดว่าสิงห์กระโดดบาทนี่คือรู้เลยว่าของหลวงพ่อมุ่ยนะครับ สิงห์พ่อมุ่ยนี่ก็โด่งดังไม่แพ้ สิงห์พ่อเดิมนะครับ แล้วก็สิงห์พ่อหอม แล้วก็สิงห์พ่อมุ่ยนะครับ เป็นสิ่งที่นิยมเล่นหากันง่ายนะครับผม ถ้าเป็นสิงห์สาริกาศิลป์แบบนี้นะครับสองขวัญปากสามแฉก ราคาก็อยู่หลักพันต้นๆนะครับ ประมาณพันสองพันสามนะครับ ราคายังเช่าหาเก็บสะสมได้นะครับผม เหมาะเอาไว้บูชาแขวนห้อยคอมากๆนะครับ หลวงพ่อมุ้ยท่านเข้มขลังมากๆนะครับ สวยงามที่แบบมุมไหนก็แบบสวยเลยนะครับผม ดังคำสุภาษิตที่หลวงพ่อมุ้ยท่านเคยท่านเคยได้กล่าวไว้นะครับว่าถ้าคนจะขลังก็ขลังที่ความดีนะครับ คือหมายความว่าเราต้องทำความดีนะครับผม แล้วเอ่อก็จะทำให้ทุกๆอย่างดีนะครับผม จะทำให้ดูน่าเชื่อถือเพราะความดีของเรานี่เองนะครับ ที่จะทำให้ดูเข้มขลังนะครับ และยิ่งห้อยสิงท่านด้วยก็จะยิ่งเข้มขลังขึ้นไปอีกนะครับ ทำให้เจริญในหน้าที่การงานด้วยนะครับ ห้อยสิงจะเติบโตนะครับ ก้าวหน้านะครับผม นี่ครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ นี่สวยแบบแชมป์ๆผิวเดิมๆ อันนี้ไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับผม สวยงามมากๆ วันนี้ก็นำสิงห์เบอร์หนึ่งของสุพรรณมาให้ชมนะครับ สิงห์หลวงพ่อมุ้ยแห่งวัดดอนไร่นะครับผม ขอบคุณมากครับ